ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ใช้ข้อมูลสถิติช่วยวิเคราะห์เซสโก้และเยอเคเรสจะยิงได้กี่ประตูในพรีเมียร์ลีก สโมสรอังกฤษที่กำลังติดตามสองกองหน้าที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในโปรตุเกสและเยอรมนีอาจควรมองไปที่สเปนแทน นี่คือคำถามสำคัญสำหรับผู้อำนวยการกีฬาหรือทีมสรรหานักเตะของแต่ละสโมสรในพรีเมียร์ลีก พวกเขาควรจะซื้อใครในช่วงซัมเมอร์นี้ควรมองหานักเตะจากภายในลีกเดียวกันหรือว่าควรจะมองหาความคุ้มค่าจากลีกอื่นในยุโรปหรืออาจจะไกลถึงอเมริกาใต้แม้จะไม่มีคำตอบที่แน่นอนแต่เมื่อหลายสโมสรอังกฤษหวังจะเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ยังมีวิธีประเมินว่าลีกไหนผลิตนักเตะแนวรุกคุณภาพดีที่สุดเพื่อตอบคำถามนี้เทเลกราฟสปอร์ตได้วิเคราะห์ดีลนักเตะแนวรุกที่มีค่าตัวแพงที่สุด สิบห้า รายแรกที่ย้ายจากลีกในประเทศโปรตุเกสฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีและสเปนมาสู่พรีเมียร์ลีกในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาโดยมุ่งเน้นไปที่กองหน้าปีกและมิดฟิลด์ตัวรุกเราได้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยประตูต่อเกมในฤดูกาลสุดท้ายก่อนย้ายทีมฤดูกาลที่ทำให้พวกเขาได้รับความสนใจจากสโมสรอังกฤษกับค่าเฉลี่ยประตูต่อเกมหลังย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกผลลัพธ์ที่ได้แสดงให้เห็นถึงความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกเมื่อเทียบกับลีกชั้นนำอื่นๆของยุโรปพร้อมกับเป็นทั้งคำเตือนและแรงกระตุ้นสำหรับสโมสรใดก็ตามที่กำลังมองไปยังยุโรปเพื่อต้องการเสริมแนวรุกในช่วงตลาดนักเตะฤดูร้อนนี้ โปรตุเกสลีกสูงสุดของโปรตุเกสพรีเมียร์ลีกาอาจไม่ถือเป็นหนึ่งในลีกใหญ่ของยุโรปแต่ก็ไม่ได้หยุดยั้งสโมสรอังกฤษจากการทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวนักเตะแนวรุกจากทีมอย่างเบนฟิก้า ปอร์โตและสปอร์ติ้งลิสบอน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีนักเตะอย่างดาวินนูนเยส หกสิบสี่ ล้านปอนด์ไปลิเวอร์พูล ลุยดิอาส สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ไปลิเวอร์พูล เอวานินซอน สี่สิบ ล้านปอนด์ไปบอร์นมัธ ฟาบิโอวิล่า สามสิบสี่ ล้านปอนด์ไปอาร์เซนอล และบูโน่แฟร์นันด์ สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ย้ายจากพรีเมียร์ลีกามาสู่พรีเมียร์ลีก อีกหนึ่งตัวชี้วัดถึงความเข้มข้นของสองลีกคือการที่นักเตะชื่อดังเหล่านี้ไม่สามารถรักษาฟอร์มการทำประตูได้เหมือนเดิมเมื่อมาเล่นในพรีเมียร์ลีกที่แข่งขันสูงกว่าแม้แต่นักเตะอย่างลุยดิอาสและบูโน่แฟร์นันด์ซึ่งถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ประสบความสำเร็จก็ยังไม่สามารถรักษาอัตราการทำประตูได้ในระดับเดียวกับที่เคยทำไว้ในฤดูกาลสุดท้ายที่โปรตุเกสได้จากการวิเคราะห์ของเทเลกราฟสปอร์ตพบว่าการเซ็นสัญญานักเตะแนวรุก สิบห้า รายที่มีค่าตัวแพงที่สุดจากโปรตุเกสสู่พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปี สองพันสิบ มีค่าเฉลี่ยการทำประตูลดลงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยพวกเขามีค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ประตูต่อเกมในฤดูกาลสุดท้ายที่โปรตุเกสแต่ทำได้เพียง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ประตูต่อเกมเมื่อมาเล่นในอังกฤษ ในบรรดานักเตะ สิบห้า คนนี้มีเพียงคนเดียวที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้บ่อยกว่าช่วงก่อนย้ายมา คือราอูล คีเมเนส อดีตดาวยิงวูฟแฮมตันปัจจุบันอยู่กับฟูแล่ม แล้วแบบนี้ควรเป็นสัญญาณเตือนสำหรับทีมพรีเมียร์ลีกที่กำลังมองหาการเซ็นสัญญากับวิกเตอร์ เยอเคเรสจากสปอร์ติ้งหรือไม่ อย่างน้อยทีมที่กำลังสนใจเขารวมถึงอาร์เซนอลควรตระหนักว่าเขาอาจจะไม่สามารถโชว์ฟอร์มการทำประตูได้อย่างถล่มทลายในอังกฤษเหมือนที่ทำได้ในโปรตุเกส เยอเคเรสยิงไปถึง สามสิบเก้า ประตูในลีกโปรตุเกสฤดูกาลที่ผ่านมา หากเทียบกับอัตราการลดลงของผู้เล่นก่อนหน้านี้ ตัวเลขนี้อาจเท่ากับประมาณ สิบห้า ประตูในพรีเมียร์ลีก เยอรมนี การย้ายตัวครั้งใหญ่ล่าสุดจากบุนเดสลีกาคือโอมามามุดที่ย้ายจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ในเดือนมกราคม ในซัมเมอร์นี้หลายสโมสรพรีเมียร์ลีกแสดงความสนใจในผู้เล่นจากเยอรมนีโดยเฉพาะเจมี่กิทเทน ปีกจากดอร์ทมุนด์ที่เชลซีเล็งไว้ และเบนจามินเซสโกกองหน้าจากอาร์เบไลป์ซิกซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาวของทั้งอาร์เซนอลและเชลซี ขณะที่ฮูโกเอกิติเกจากแฟรงก์เฟิร์ตก็เป็นอีกคนที่อาจย้ายมาอังกฤษอย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับลีกโปรตุเกสผู้เล่นที่ย้ายจากบุนเดสลีกามักไม่สามารถรักษาอัตราการทำประตูไว้ได้ในพรีเมียร์ลีก โดยในบรรดานักเตะแนวรุกค่าตัวแพงที่สุด สิบห้า คนที่ย้ายจากเยอรมนีมายังอังกฤษตั้งแต่ปี สองพันสิบ มีเพียงโรเบโต ฟีมิโนเท่านั้นที่ทำประตูได้บ่อยขึ้น ขณะที่ผู้เล่นอย่างเจดอนซานโช เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ไปแมนยู คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ไปเชลซี และเซบาสเตียงอัลแล สี่สิบห้า ล้านปอนด์ไปเวสต์แฮมต่างก็พบกับความยากลำบากในการปรับตัว ในทางกลับกันผู้เล่นบางรายอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ เควินเดอบรอยน์ และปีแอร์เอมริก โอบามยอง ประสบความสำเร็จมากกว่า โดยรวมแล้วการวิเคราะห์ของเทเลกราฟสปอร์ตพบว่าอัตราการทำประตูเฉลี่ยของนักเตะที่ย้ายจากบุนเดสลีกามาพรีเมียร์ลีกลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากใช้มาตรฐานนี้เซตโก้และเอกิติเก้ที่ยิงได้ สิบสาม และ สิบห้า ประตูในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า อาจจะทำได้เพียง แปด และ เก้า ประตูตามลำดับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า ฝรั่งเศส นักเตะระดับตำนานในพรีเมียร์ลีกหลายคนเริ่มต้นจากลีกเอิงของฝรั่งเศส เช่นเอเดนอาซาตำนานเชลซี และเบรนาโดซินวาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขณะที่ดีลของราฟินญาจากแรนส์มาดริดในปี สองพันยี่สิบ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเช่นกัน แต่โดยทั่วไปแล้วเมื่อดูจากสถิติพบว่าอัตราการทำประตูของนักเตะจากลีกเอิงที่ย้ายมาเล่นในอังกฤษลดลงอย่างมาก โดยเฉลี่ยลดลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคืออเล็กซองลากาเซตที่ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องกับลียง แต่โชว์ฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอกับอาร์เซนอล และมิชี่บัสซัวยี่ที่เคยยิง สิบเจ็ด ประตูในฤดูกาลสุดท้ายกับมาร์เซย์ แต่กลับยิงได้เพียง สิบห้า ประตูจาก เจ็ดสิบเจ็ด เกมในพรีเมียร์ลีก ทั้งหมดนี้อาจเป็นเหตุผลให้แมนซิตี้ต้องพิจารณาให้รอบคอบในการไล่ล่าตัวรายานแชร์กีมิดฟิลด์ตัวรุกจากลียง วัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ทำไป แปด ประตูและ สิบเอ็ด แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมา อิตาลีจากสถิติแล้วการย้ายจากเซเรียอามาเล่นในพรีเมียร์ลีกนั้นราบรื่นกว่าการย้ายจากโปรตุเกสเยอรมนีหรือฝรั่งเศส โดยการวิเคราะห์ของเทเลกราฟสปอร์ตพบว่าอัตราการทำประตูของนักเตะแนวรุกจากอิตาลีลดลงเพียง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าลีกอื่นๆที่กล่าวมานักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในการย้ายจากอิตาลีสู่พรีเมียร์ลีกคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์อย่างไม่ต้องสงสัย โดยดาวเตะชาวอียิปต์ยิงได้เฉลี่ย ศูนย์จุดสี่แปด ประตูต่อเกมในฤดูกาลสุดท้ายกับโรม่าและเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดหกสอง ประตูต่อเกมเมื่อมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนักเตะรายอื่นอย่างฟิลิเป้ อันเดอร์สันจากเวสต์แฮมและมาริโอบาโลเตลลี่จากแมนซิตี้และลิเวอร์พูลก็รักษาอัตราการทำประตูได้ใกล้เคียงระหว่างสองลีกขณะที่เดยันคูลูเซฟสกี้กลายเป็นตัวอันตรายในเกมรุกของสเปอร์มากกว่าตอนอยู่ยูเวนตุสแม้การเซ็นสัญญาล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างโจชัวเซิร์กซีและลาสมุทฮอยลุนจะยังไม่โดดเด่นนักหลังย้ายจากอิตาลีแต่ภาพรวมของนักเตะจากเซเรียอานั้นถือว่ามีแนวโน้มดีสำหรับทีมพรีเมียร์ลีกตัวอย่างเช่นวิกเตอร์โอซิมเฮนที่โชว์ฟอร์มการทำประตูได้อย่างน่าทึ่งกับนาโปลีรวมถึงกับกาลาตาสรายตอนถูกยืมตัวฤดูกาลที่แล้วก็น่าจะสามารถต่อยอดความสำเร็จนั้นในอังกฤษได้อีกคนที่อาจเป็นที่สนใจของทีมในพรีเมียร์ลีกก็คืออเดโมลาลุกแมนดาวยิงเชื้อสายอังกฤษไนจีเรียที่กำลังฉายแววเด่นกับอาตาลันตา สเปนแม้จะมีการพูดถึงความเหนือชั้นของพรีเมียร์ลีกอยู่เสมอ แต่จากการวิเคราะห์ของเทเลกราฟสปอร์ตกลับพบว่านักเตะที่ย้ายจากลาลิก้ามาอังกฤษมักยิงประตูได้ง่ายขึ้นไม่ใช่ยากขึ้น ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในช่วงหลังคืออเล็กซานเดอร์อีซักซึ่งยิงไปแล้ว ห้าสิบสี่ ประตูจาก แปดสิบหก นัดในลีกกับนิวคาสเซิลในขณะที่ฤดูกาลสุดท้ายกับเรอัลโซซิดาดเขายิงได้เพียง หก ประตูจาก สามสิบสอง เกม ผู้เล่นรายอื่นอย่างมาทูส คุนยา มาตินโอเดการ์ด เฟรานตอเรส มิเกลเมริโน และโรดิโกโมเรโนต่างก็ทำผลงานในการทำประตูได้ดีกว่าหลังย้ายจากสเปนมาอังกฤษด้วยค่าตัวก้อนโต โดยรวมแล้วการวิเคราะห์พบว่าอัตราการทำประตูของนักเตะตำแหน่งกองหน้าปีกและกองกลางตัวรุกที่ย้ายจากสเปนมาอังกฤษเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บทเรียนจากตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนคุณภาพของลาลิก้าสูงกว่าลีกสูงสุดของโปรตุเกสฝรั่งเศสเยอรมนีและอิตาลีและจากหลักฐานทั้งหมดนี้หากทีมในพรีเมียร์ลีกต้องการเสริมแนวรุกจากต่างแดนในช่วงซัมเมอร์นี้สเปนควรเป็นจุดหมายแรกที่พวกเขามองหา โยเคเรสหลุดปากรับย้ายร่วมทัพปืนใหญ่วิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าตัวเก่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนหลุดตอบคำถามเรื่องอนาคตว่าจุดหมายจะเป็นอาร์เซนอลในระหว่างคุยเฟซไทม์กับเพื่อนเก่าอย่างเลโอออสติกาดดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปีก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นนำที่ได้รับความสนใจจากทีมดังของพรีเมียร์ลีกหลังโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดจากรายงานล่าสุดดูปืนใหญ่จะเป็นตัวเต็งที่จะได้ร่วมทีมหลังมีรายงานว่า ผู้บริหารเดินทางไปลิสบอนเพื่อคุยเรื่องการย้ายทีมครั้งนี้ ในพอดแคสต์ไฟโมดุสโปออสติกาที่เป็นเพื่อนเก่าสมัยค้าแข้งที่โคเวนทีได้ทำการ FaceTime หาโยเคเรส และมีช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวหลุดยอมรับว่าสโมสรต่อไปคืออาร์เซนอลพิธีกรเริ่มต้นถามว่าคุณรู้ว่าผมสงสัย ผมรู้ว่าคุณคงพูดอะไรไม่ได้มากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่วิกเตอร์คุณจะย้ายไปไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ คุณช่วยบอกใบ้เราหน่อยได้ไหม เป็นอาร์เซนอลหรือเปล่า เป็นสามทีมไหนมีทีมอะไรเป็นตัวเลือกบ้าง โยเคเรสตอบว่าฮ่าฮ่าไม่เราจะได้เห็นกัน ยังไม่มีใครรู้อะไรมากนัก ผมหวังว่าจะมีคำตอบที่สนุกกว่านี้ แต่ตอนนี้ผมพูดได้แค่นี้แหละ ทางออสติกาดพูดว่าวิกเตอร์ดีใจที่ได้คุยกับนายนะ แล้วเจอกัน แล้วก็ส่งข้อความหาฉันได้ตลอดเลยนะ เมื่อทุกอย่างที่อาร์เซนอลเรียบร้อย ซึ่งทางโยเคเรสตอบกลับว่าได้ได้แน่นอน ยังไม่ตัดสินใจซูบิเมนดี้ดับข่าวตรวจร่างกายปืน มาตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์เรอัลโซเซดาดยืนยันเขายังไม่ตัดสินใจย้ายร่วมอาร์เซนอลและตอนนี้กำลังโฟกัสไปที่ภารกิจทีมชาติเท่านั้น เดือนก่อน บี บี ซี อ้างว่าปืนใหญ่ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับซูบิเมนดี้เรียบร้อย เตรียมจ่ายค่าฉีกสัญญา ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ให้เรอัลโซเซียดาดสำนักข่าวผู้ดีระบุอีกว่าอาร์เซนอลเหลือเพียงขั้นตอนตรวจร่างกายก่อนเปิดตัวนักเตะอย่างไรก็ตามแข้งวัย ยี่สิบหก ปีสัมภาษณ์ล่าสุดกับสื่อในประเทศ เผยความจริงไม่ใช่แบบนั้น แน่นอนผมมีหลายตัวเลือกแต่ดูเหมือนมันจะเป็นซัมเมอร์ที่ยาวนานและแตกต่างออกไป ซูบิเมนดี้กล่าวก่อนเข้าแคมป์ทีมชาติสเปนทำศึกเนชั่นลีกรอบตัดเชือก เจอฝรั่งเศสพฤหัสบดีนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะจบที่ตรงไหนแต่ผมไม่คิดว่านั่นคือเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญในตอนนี้ซูบิเมนดี้ยังถูกถามถึงโอกาสร่วมงานอีกครั้งกับชาบี้อลอนโซอดีตเจ้านายสมัยไต่เต้าให้ทีมสำรองโซเซียดาดที่ตอนนี้กำลังเริ่มคุมเรอัลมาดริดผมบอกเสมอว่าอลอนโซคือไอดอลผมโชคดีมากที่เคยมีเขาเป็นโค้ชตอนอยู่ทีมสำรอง แล้วปีถัดมาผมก็ได้ขึ้นชุดใหญ่ยังไงก็ตามผมไม่ต้องการพูดถึงเรื่องอนาคตผมต้องการอยู่กับปัจจุบันและให้ความเคารพแคมป์ทีมชาติก่อนลงแข่งเกมสำคัญ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ